โฆษกรัฐบาลย้ำนายกรัฐมนตรีบริหารงานภายใต้วิกฤตสถานการณ์โลกอย่างรอบคอบและเป็นระบบ เน้นมาตรการช่วยเหลือประชาชนแบบพุ่งเป้านายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจอย่างใกล้ชิดหลังจากรัฐบาลเดินหน้า10มาตรการระยะสั้นดูแลคนทุกกลุ่มเพิ่มเติมจากนโยบายต่างๆที่รัฐบาลได้ออกไปแล้วและยังใช้อยู่ทั้งนี้สำหรับปัญหาราคาน้ำมันที่สูงขึ้นจากวิกฤตความขัดแย้งยูเครนและรัสเซียเบื้องต้นคาดว่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย2ช่องทางหลักได้แก่1ผลกระทบต่อเงินเฟ้อและ2ผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวอย่างไรก็ตามภาพรวมของการช่วยเหลือประชาชนในช่วงวิกฤต2ปีที่ผ่านมาที่ได้ประสบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 แบ่งเป็นการช่วยเหลือทางด้านสาธารณสุข 213,581.51 ล้านบาท การช่วยเหลือเยียวยาประชาชน 869,430.94 ล้านบาท และการรักษาระดับการจ้างงานของผู้ประกอบการและการกระตุ้นการบริโภคในระบบเศรษฐกิจ 273,508.24 ล้านบาท ซึ่งถือเป็นการช่วยเหลือแบบพุ่งเป้าภายใต้งบประมาณ 1.3 ล้านล้านบาท ส่วนของความคืบหน้ามาตรการลดภาระค่าครองชีพของรัฐปี 2565 จำนวน 3 โครงการ ข้อมูลณวันที่ 24 มีนาคม 2565 มีผู้ใช้สิทธิ์สะสมรวม 40.88 ล้านคน ยอดใช้จ่ายสะสมรวม 63,109.11 ล้านบาท ซึ่งเป็นโครงการคนละครึ่งระยะที่ 4 ผู้ใช้สิทธิ์สะสม 26.26 ล้านคน ยอดใช้จ่ายสะสม 57,443.8 ล้านบาท นอกจากนี้นายธนกรยังกล่าวถึงกรณีที่นายจาตุรนต์ฉายแสงแกนนำพรรคเพื่อไทยระบุว่ามาตรการช่วยค่าครองชีพ 10 มาตรการ จิ๊บจ้อย หน่อมแน้ม ไร้ทิศทาง บ่งชี้รัฐบาลยังไม่เข้าใจความหนักหนาสาหัสของวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นว่าคนที่หน่อมแน้มไร้ทิศทางน่าจะเป็นนายจาตุรนต์และพรรคเพื่อไทยมากกว่า เพราะเมื่อรัฐบาลกำลังกำหนดนโยบายเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน พรรคเพื่อไทยก็ออกมาโจมตีว่าไม่ทันการ เร่งให้รีบออกมาตรการ แต่เมื่อนโยบายออกมาแล้วก็ออกมาโจมตีอีกว่าคิดนโยบายไม่รอบคอบ หรือนโยบายของรัฐบาลที่ใช้งบประมาณอย่างจำกัดก็รีบออกมาโจมตีว่าไม่ครอบคลุมแต่พอใช้งบประมาณจำนวนมากเพื่อช่วยคนรากหญ้าก็กลับออกมาโจมตีว่าใช้งบประมาณสิ้นเปลือง ตกลงแล้วจุดยืนของนายจาตุรนต์และพรรคเพื่อไทยคืออะไรกันแน่ หรือแค่ขอให้ได้ดิสเครดิตไปวันๆเท่านั้นก็พอ โดยไม่สนใจว่าประชาชนกำลังรอให้รัฐบาลเร่งเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาให้อยู่ จุรินทร์กำชับพรรคประชาธิปัตย์เลือกตั้งกทม.ยึดสุจริตหาเสียงห้ามทำผิดกฎหมายนายราเมศ รัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวถึงกรณีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือสก.ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้ประกาศเรื่องกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจึงถือได้ว่าเข้าสู่วาระการเลือกตั้งกทม.อย่างเต็มรูปแบบที่ว่าที่ผู้สมัครจะต้องยึดหลักกฎหมายระเบียบและประกาศของกกต.อย่างเคร่งครัดในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นั้นนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในฐานะหัวหน้าพรรคได้กำชับให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดยึดหลักสุจริตในการหาเสียงเลือกตั้งเป็นที่ตั้งสำหรับผู้สมัครในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ทุกคนได้หยุดดำเนินกิจกรรมในส่วนที่กฎหมายกำหนดห้ามไม่ให้ปฏิบัติในการหาเสียงไม่ว่าจะเป็นการแจกสิ่งของช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 การแจกถุงยางชีพ การติดต่อประสานงานในลักษณะการช่วยเหลือ การวางพวงหรีด การทำบุญ การบริจาคต่างๆรวมถึงกิจกรรมที่ต้องห้ามตามกฎหมาย ผู้สมัครทุกคนได้หยุดดำเนินการทุกกรณีตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม 2565 ทุกคนมุ่งเน้นหาเสียงเลือกตั้ง ยึดหลักสุจริตไม่ทำผิดกฎหมายส่วนเรื่องการช่วยหาเสียงของบุคลากรในพรรคประชาธิปัตย์นายจุรินทร์หัวหน้าพรรคได้ย้ำกับทุกคนให้ยึดหลักมาตรา 34 ของพรบเลือกตั้งสมาชิกท้องถิ่นที่ห้ามไม่ให้ข้าราชการการเมือง สส ผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐไม่สามารถหาเสียงเลือกตั้งช่วยผู้สมัครรับเลือกตั้งได้และพรรคพร้อมปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดที่ผ่านมาที่ประชุมได้เน้นย้ำเรื่องนี้ตลอด รวมถึงในคณะกรรมการบริหารพรรคที่ย้ำให้ทุกคนที่ดำรงตำแหน่งเป็นข้าราชการการเมือง สส รวมถึงผู้ดำรงตำแหน่งอื่นๆที่มีลักษณะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ห้ามทำผิดกฎหมาย ต้องปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบหลักเกณฑ์ของกกต.อย่างเคร่งครัด การเลือกตั้งในส่วนของกทม.ถือได้ว่าเป็นอีกวาระการเลือกตั้งที่สำคัญ การตั้งต้นหาเสียงด้วยการยึดหลักสุจริตหลักความเที่ยงธรรมยึดหลักกฎหมายก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเมืองสุจริตในวันข้างหน้าอีกเช่นกันจึงเป็นเรื่องสำคัญของทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะต้องร่วมมือกัน ชัยวุฒิลั่นหากตำรวจส่งเรื่องมาพร้อมสั่งปิดเว็บไซต์ขายสลากออนไลน์ยืนยันสั่งปิดเว็บทำผิดกฎหมายอย่างต่อเนื่องนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES กล่าวถึงกรณีเจ้าหน้าที่บุกตรวจค้นบริษัทที่มีการกว้านซื้อสลากจากผู้ค้ารายย่อยมาขายเกินราคาและมีการปิดบังบาร์โค้ดของกองสลากทำให้ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นสลากจริงหรือไม่และมาจากที่ใดงวดไหนว่าการขายสลากกินแบ่งผ่านระบบออนไลน์เท่าที่ตรวจสอบไม่ได้มีความผิดแต่ผู้ขายต้องมีสลากจริงอยู่ในมือตามโควต้าของตัวเองถ้ามี10ใบก็ต้องขายเพียง10ใบ ไปขายเกินจากโควต้าที่ตัวเองมีไม่ได้ หากมีการประกาศขายเกินจำนวนที่ตัวเองมีอยู่จริงก็ถือว่ามีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ คือนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ และทราบว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบเพื่อดำเนินคดีกับบริษัทดังกล่าวด้วย โดยต้องดูว่าเลขที่นำมาโฆษณาขายมีจริงหรือไม่ เพราะถ้าไม่มีอยู่จริงจะเข้าข่ายร่วมกันหลอกลวงประชาชน นอกจากนี้ยังมีความผิดฐานขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาด้วย อย่างไรก็ตามเรื่องนี้หากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่ามีการกระทำความผิดจริง ตำรวจสามารถส่งเรื่องมาให้กับกระทรวง DES สั่งปิดเว็บไซต์ดังกล่าวได้ทันที โดยทางกระทรวงจะดำเนินการขออำนาจศาลในการสั่งปิดตามกระบวนการต่อไป ซึ่งที่ผ่านมากระทรวง DES ได้ดำเนินการสั่งปิดเว็บไซต์ Facebook และโซเชียลมีเดียที่กระทำผิดกฎหมายมาอย่างต่อเนื่อง แฟนคลับนำดอกไม้วางไว้อาลัยให้กับแตงโมนิดาพร้อมขึ้นป้ายทวงคืนความยุติธรรม ด้านกรมเจ้าท่าขึ้นป้ายงดจุดธูปเทียน บรรยากาศที่ท่าเรือพิบูลสงคราม1 ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ยังคงมีประชาชนและแฟนคลับของนางสาวภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมนิดานำช่อดอกไม้มาร่วมวางไว้อาลัยที่โป๊ะท่าเรืออย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้เป็นวันครบรอบ 31 วันของการจากไปของดารานักแสดงแตงโมนิดาที่ตกเรือสปีดโบ๊ทจมแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิตเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยที่บริเวณท่าเรือพบว่ามีประชาชนนำช่อดอกไม้และภาพถ่ายของแตงโมลงไปวางไว้บริเวณโป๊ะเรือบันไดทางลงและบริเวณตัวศาลาที่พักริมน้ำและบางส่วนเจ้าหน้าที่นำลวดมาขึงและใช้เป็นที่แขวนช่อดอกไม้เนื่องจากปริมาณช่อดอกไม้มีเป็นจำนวนมากจึงมีการจัดระเบียบเพื่อเป็นการคืนท่าเรือให้กับประชาชนที่ใช้สัญจรทางน้ำด้วยขณะที่เทศบาลนครนนทบุรีและกรมเจ้าท่าได้นำป้ายไวนิลเขียนข้อความขอความร่วมมือประชาชนที่นำดอกไม้มาวางไว้ ได้เฉพาะศาลาริมน้ำที่จัดไว้เท่านั้นและไม่กระทำการจุดธูปเทียนหรือก่อประกายไฟใดๆเพื่อความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยและความปลอดภัยกับประชาชนที่ใช้ท่าเรือร่วมกันในการสัญจรขณะเดียวกันบริเวณท่าเรือยังมีข้อความทวงความยุติธรรมให้กับแตงโมด้วย ทั้งนี้มีรายงานว่าในช่วงสายของวันนี้กลุ่มแฟนคลับของแตงโมบางส่วนนัดหมายมาจัดสถานที่เพื่อจัดพิธีรำลึกการจากไปครบ1 เดือนของดารานักแสดงสาวด้วย อังกฤษส่งเสบียงอาหารช่วยชาวยูเครน 2 ล้านปอนด์ด้านผู้นำสหรัฐเยือนค่ายทหารในโปแลนด์สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ารัฐบาลสหราชอาณาจักรได้มีการจัดหาทุน 2 ล้านปอนด์ ประมาณ 2.6 ล้านดอลลาร์สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายด้านเสบียงอาหารเพื่อส่งไปยังพื้นที่เสี่ยงในยูเครนตามที่รัฐบาลยูเครนได้ร้องขอการสนับสนุนด้านมนุษยธรรม อลิซ ฮูเปอร์ ที่ปรึกษาด้านมนุษยธรรมของกระทรวงการต่างประเทศอังกฤษกล่าวว่า รถบรรทุกอาหารแห้ง สินค้ากระป๋องและน้ำดื่มจำนวน 25 คัน ถูกส่งไปทางถนนและทางรถไฟจากโกดังในโปแลนด์ และสโลวาเกีย ไปยังเมืองและเมืองต่างๆ ในยูเครนที่มีความเสี่ยงมากที่สุด รัฐบาลอังกฤษยืนยันกำลังทำงานร่วมกับพันธมิตรที่ชายแดน เพื่อให้แน่ใจว่าเสบียงที่สำคัญของสหราชอาณาจักรเหล่านี้จะไปถึงชาวยูเครนโดยเร็วที่สุด ขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐอเมริกาได้เดินทางเยือนค่ายทหารของสหรัฐที่ประจำการอยู่ใกล้ชายแดนยูเครน หลังหารือกับผู้นำโปแลนด์ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยนายไบเดนได้ขอบคุณเหล่าทหารและยกย่องทหารอเมริกันเป็นกองกำลังที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ทางนี้ภารกิจการเยือนยุโรปของผู้นำสหรัฐในครั้งนี้คือการประชุมร่วมกับผู้นำนาโตและสหภาพยุโรปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา และเดินทางมาพบกับผู้นำโปแลนด์ในวันศุกร์ รวมถึงการติดตามวิกฤตด้านมนุษยธรรมที่กำลังพัฒนา เนื่องจากชาวยูเครนหลายล้านคนหนีจากการโจมตีของรัสเซีย ซึ่งมีรายงานระบุว่าโปแลนด์รับผู้อพยพจากยูเครนแล้วร่วม 2 ล้านคน โดยสหรัฐได้สนับสนุนกองกำลังยุโรปเพื่อตอบสนองต่อสงครามในยูเครน โดยมีการเพิ่มกำลังทหารในยุโรปต่อสถานการณ์นี้มากกว่า 100,000 นายเป็นครั้งแรกในรอบหลายทศวรรษ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News